สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ ลอกคลองนะครับผม คลองชลประทาน น้ำไม่พอใช้ด้วย น้ำปล่อยมาน้อยนะครับ แล้วคลองก็รกด้วยหญ้าหนานะครับ เลยต้องใช้แรงงานชาวบ้านนะครับ ช่วยกันเอาขึ้น ก็มีวิ่งอยู่ในคลองโน่นนะครับคันนึงเอาไว้ดันป่ามานะครับ ตรงโน้นนะครับผม นี่แล้วก็พอดันมาตรงนี้แล้วก็ เอารถไถเอาโซ่ดึงขึ้นนะครับ เฮ้ยพี่การไข่แตกนะ เฮ้ย โซ่ดึงขึ้นนะครับทุกคน นำทีมโดยผู้ใหญ่หมู่10นะครับ นี่นะครับคันนี้ก็ดันมานะครับ แต่เราลงไปดันในคลองเลย ไปโอ้ยล้อฟรี หนาตับเลย โอ้ก้อนใหญ่มากนะครับทุกคน อันนี้รถไถ50แรงนะครับดึง ขึ้นแล้ว <laughs> ดอตะเข็บปูน อันนี้แผนกทำแล้วทิ้ง ดันไปกองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี แต่ว่าก็เอาเชือกดึงขึ้น ผมไม่รู้เขาลงไปยังไงนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าถอยหลังลงนะ ถอยหลังลงแล้วก็จะถอยหลังขึ้นด้วยนะครับ หมดยังพี่รถ จะขึ้นยัง จะขึ้นยัง จะขึ้นยัง
ยังถึงสะพานอ่ะ
อ๋อ อยากเห็นแค่ขึ้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถอยหลังนะคอมันแคบกลับไปได้ต้องถอยหลัง ไม่เคย เคยแต่รถบนบกไอ้รถลงน้ำอ่ะ แล้วมาทำอะไรเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ย <laughs> ทำทางอยู่แผนกทำทาง รถไถมา3 คันนะครับมาช่วยกันเอาหญ้าขึ้นแล้วก็ ลุงเชียงเขาก็เอาดันทำทางดันป่าข้างๆนะครับผม นี่ ตอนแรกมันรกมากกว่านี้นะครับหนาตับเลยนะครับแล้วเขาก็ช่วยกันเอาขึ้นมาตั้งเกือบหมดแล้วนะครับ เหยียบอะไรอ่ะพี่รถเหยียบอะไรอ่ะ มีก้อนอะไรอ่ะ
โอ้แตก
โอ้ เป็นเศษ หิน
โคนจบไว้อ่ะ
โอ้แมคโครรอยแมคโครเขามาลอกทีแล้วนะครับ แมคโครเขาทำแตกไว้พื้นปูน ก็จะดันไปกองไว้นะครับ แต่บ้านผมใช้น้ำตอนนี้ตอนแรกก็แล้งนะครับน้ำคลองไม่ปล่อยมาตั้งนานละอันนี้ พฤษภานะครับ เพิ่งจะปล่อยมานะ แล้วก็ของก็ทิ้งร้างไว้ตั้งนานแล้วนะครับ รกมากเลยล่ะไม่ไหลนะครับ เยี่ยมไปเลย ตอนลงไม่มีให้ดูนะอาจจะเห็นตอนขึ้นนะครับ ว่าเขาขึ้นแบบไหนนะครับ ก็คลองมันก็ ชันอยู่นะครับ พยายามจะดันไปให้หมดทีเดียว โอ้ เยี่ยม ดับอีกแล้ว แล้วก็จะดูตอนเอาขึ้นไปขึ้นแหละดับ ดันให้รถซุ้ม ใจร้อนใจร้อน ดึงขึ้นนะครับ อ๋อ นี่นะครับผม เอารถขึ้นแล้วคิดว่าไต่ขึ้นเลยตกใจ ฮะโอเคนะครับผม
ยังไม่ทันดึงเลย
ก็ขึ้นเองก็ได้เนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ